โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่น skill ที่ทุกคนเขาบอกว่ามันสยบเด็กแรงได้ก็คือเซต skill นี้อันนี้นะครับผมแล้วมันชื่อใครวะเนี่ยขึ้นมาบังเนี่ยออกไปได้ปะมันเอาออกไกลวะทุกคนไปแล้วโอเคนี่นะครับทุกคนเป็นโอ้มันก็ยังบังอยู่มันต้องกดตรงนี้ มันเดี๋ยวมันเอาออกไงวะเฮ้ย อะไรวะเฮ้ยมันใครมาแนะนำเนี่ยเอาหนีดิโอเคครับผมมาได้ละนี่นะผมเป็นเซต skill นี้นะครับผมเป็นเซต skill ที่เขาบอกว่ามันสยบเด็กแรงได้นะครับผมบอกเลยว่าเด็กแรงเอาไม่ลงนะเราจะมาดูกันว่าเซต skill นี้เนี่ยผมจะเล่นได้หรือเปล่าและก็ไปเล่น 1-4 ด้วยนะประเด็นคือมัน 1-4 นะครับผมเซต skill นี้หลายๆคนอาจจะเอาไปเล่น 1-4 กันก็มีเยอะนะครับผมแต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะสยบเด็กแรงได้หรือเปล่าเดี๋ยวนี่นะครับผมก็กดจับคู่แมตช์ไปเรามาดูกันว่า skill นี้ 1-4 จะไหวหรือเปล่าไปชมในเกมกันเลยครับผมไป มากันครับท่านผู้ชมเป็นแดนชลบาบนะครับผมก็อยากเดือดหน่อยลงตรงนี้เลยละกันเซนทรัลนะครับผมนะซึ่งน่าจะคนมาลงกับผมเยอะอยู่นะครับผมนะซึ่งผมเลยว่าถ้าเอากล่องอะไรวะกล่องชุดกล่องเหมือนผมมาเนี่ยจะได้เป็นโล่30เหมือนผมนะบอกเลยว่าอันนี้คือดีมากจะได้มีโล่ต้นเกม แล้วมันไม่ธรรมดาว่ะทุกคน <laughs> ดูในแบบดีแม่งเดือดจริงว่ะแล้วก็จะไหวไหมเนี่ย เฮ้ยไหวไม่รู้ที่รู้ๆเราได้ลงมาแล้วมา โอ้โหมันเยอะจริงว่ะผมต้องหาปืนแล้วก็ไปยิงฟรีว่ะทุกคน ปืนอะไรวะเนี่ย F14 มา ไหวอยู่ P90 เหรอ มาดิเอ้ยมีตัวบนหลังคาทุกคนเห็นปะ อ้าวล่วงไปดิ30 เมตรเองนะปืนโคตรแรงอ่ะ มีอีกปะเนี่ย ผมต้องซ้ำออกก่อนนะโอเค ไม่เห็นว่ะทุกคนน่ากลัวอยู่นะน่ากลัวจัดอะผมอยู่บนเนี้ยกระเป๋า3เฮ้ย2ควงมาสวยสวย สวยๆเลย ใครเนี่ย โอ้ยเฮ้ยกี่ตัววะนั่น ยิงไม่โดนเลยเกือบตายไปแล้วนะ เฮ้ยนี่ไงยิงทำอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยวืดเกินบนบ้านทุกคน นี่ไงตามครับผมตามสุดไงไม่ได้ตั้งตัวหรอกมีโดนกดโดนไปเลย อยู่ไหนวะอุ้ยนั่นไงเยอะเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มาดิ ชุบกันนี่หว่า ลูกไปหนึ่งนะน้องลูกไปหนึ่งเนาะซ้ำไปเลยแบบนี้อยู่ไหนอยู่ไหนเอ้า เฮ้ยหมดบ้านวะไม่ใช่ อยู่ไหนวะเนี่ย หายตัวไปแล้วอ๋อนั่นไงข้างกำแพง อ้าวไม่ใช่นี่หว่าอุ้ยนั่นไงอีกนิดใครน่ะเฮ้ยไฟลอยได้อุ้ยข้างบนข้างบนก็มีครับทุกคนอุ้ยฮะฮะ ฮะ อะไรวะเนี่ย มันหายตัวไปแล้วมาเดี๋ยวเล็งหัว มาดีกว่าโผล่มาเพื่อน ใครวะเนี่ยเอ้าตัวนี้ลงมาเฉยเลย ตายแทนไปดิ เรียบร้อยครับ มีตัวมาร์คส้มข้างหลังผมนะผมอยากเก็บไว้ตัวแถวนี้ก่อนอ่ะ แต่ว่าเหมือนจะไม่ไหวทุกคนผมต้องถอยมาก่อนเพราะว่ามันจะเยอะเกินไปว่ะ ถอยมาก่อนแล้วกันนะ โอเค ไปไหนกันหมดแล้ววะเนี่ยทำไมมันเงียบจังวะตอนเนี้ย เงียบกันไปละ เอา AK มาดีกว่าครับทุกคนจะได้ยิงรัวๆหน่อย โอเคผมได้มา4 kill แล้วเฮ้ยเล่นมั่วๆได้4 kill เฉยเลยอุ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนปืนทำไมเนี่ยเอาทรงโค้งขึ้นมา มาดีกว่ามาเพื่อนมาผมพร้อมยิงฟรีตอนนี้มี AK อยู่ไหนวะเนี่ยไม่เห็นมีเลย ไปไหนไม่เห็นมีวะ เนี่ยไม่เห็นแล้วครับทุกคนเหมือนมันจะหมดแล้วปะโล่งแล้วตอนเนี้ย ไม่รู้หายไปไหนถ้าเหลือๆก็จะเหลือแค่ประมาณตัว2ตัวแต่ว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเมืองมันใหญ่หรือเปล่าเนี่ยมันก็ไม่ใหญ่นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะแมปใครยิงวะนั่นมีคน เฮ้ยข้างหน้าผมมันยิงกันอยู่ได้เวลา ร้อยฟรีฮะ ไม่ตายโอ้โหโอเลออนซะด้วยอะไรวะเนี่ย ไม่ตายวะเฮ้ยอะไรวะ เกิดเป็นตะคิวแล้วแท้ๆหาไม่เจอว่ะหายตัวถ้าจะมีตัวตายไปแล้วไอ้หนึ่งตัวก็ใช้ชันติโน่ไอ้ตัวนั้นน่ะหรือเปล่าวะ ไอ้ตัวช้างนะครับทุกคนมันยังไม่ผมยังไม่เห็นมันเลยอ่ะมันไปไหนวะไอ้ตัวช้างอ่ะ ไม่มีคนครับทุกคนแถวนี้ได้ยิน ใจเย็นดิใจเย็นใจเย็น เว้ยตัวนี้มันตึงมันเป็นว่ะทุกคน เป็นแล้วไงนี่ไงโอ้โหมันสวนหัวผมเกือบร่วงไปแล้วมั้งล่ะดีนะผมยิงตัวมันก่อน เกือบตายเกือบตาย โอ้โหไอตัวนี้โคตรแรงเลยมันมีอาร์คอัพ3ด้วยทุกคนผมรัดอาร์คมันลาการนะ เอาอาร์คมาเล่นดีกว่าครับทุกคนแต่ว่าผมไม่อยากเล่นอ่ะปืนอาร์คเนี่ยอยากได้เป็นสกามากกว่านะเพราะว่าปืนอาร์คมันโคตรกากนะครับทุกคนนะแต่ว่ามันไม่กากหรอกผมมี skin ตั้งล้านสองหรือว่าผมคิดไปเองวะแต่ผมคิดว่ามันเล่นยากนะครับทุกคนนะมันไม่เหมือนสมัยก่อนแต่สมัยนี้มันมีโคตรเบาเดี๋ยวนะมีตัวข้างหน้าผมมีตัวไอ้ช้างนี่ว่าผมจำได้มา ไปไหนครับน้องไปไหนครับเฮ้ยเอ้า หายข้างบนนี่ว่า ยิงกันเหรออุ้ยมันใต้หัวทันไว้ตัวนี้มัน reflex ไปจัง โอ้โหวัดหัวไปได้เลย มันเล่นเป็นไว้ตัวนี้โคโน่เป็นจังหวะจัดอุ้ยอะไรเนี่ยยิงติดเฉยเลย มาดิ มาดิมาดิน้องชาย มาดิน้อง มาดิ ไปไหนวะไม่รู้อ่ะ มาอยู่แถวนี้ครับทุกคน บนบ้านหรือเปล่าบนบ้านหรือเปล่าแบบนี้ อ้าวไม่มีเฉย ไปไหนวะ หายตัว อะไรวะเนี่ย ไม่เห็นล่ะไม่สั่นไม่อะไรเลย โอ้โห กะจะหายตัวก็หายอะไรวะโคตรเซ็งเลย จะได้ไล่ล่าไล่คิวแล้วแท้ๆไม่เจอครับทุกคนหายตัววะเฮ้ย โอ้โหไอตัวนี้มันเด็กแรงหรือเปล่าวะเนี่ยแบบว่าหลอยสู้หมอทุกคนเด็กแรงมันชอบเล่นชาติโน่กันเว้ย เฮ้ยนี่ไงสกาอัพ3แล้วก็แผ่นเกาะครับทุกคนเป็นสามเหลี่ยมดีดีดีนะแบบนี้ผมชอบจัด ไหนไม่เห็นมีอะไรอุ้ยนั่นโอ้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 เด็กแรงเด็กแรงแบบนี้แหละเด็กแรง คุยเมื่อกี้มีสะเก็ดไคลอสดีนะเกาะผมยังไม่แตก เดี๋ยวเจอกันแน่เดี๋ยวเฮ้ยมันไปแล้วสลิงสลิงไปไหนไปไหน อือหือถ้าโดนหัวนะถ้าโดนหัวนะ ล่วงแล้วแต่มันไม่ล่วงไม่โดนหัวเฉยเลย มันจะไปไหนวะทุกคนไปไหนไม่ได้หรอกน่าจะไปตู้ไปช่วยเพื่อนหรือเปล่า มาดิ ไหนไม่เห็นมีเลยไม่มาตู้อ่ะทุกคนไปไหนไม่ได้หรอกไอ้ตอนนี้ จะหนีผมหรอ จะหนีผมก็คิดดีๆหน่อยนะ ผมตามแน่ แต่ขอฟาร์มของก่อน เฮ้ยนั่นไงไปไหนอ่ะจะขึ้นรถเหรอเอ้าเอ้าเอ้าฮะ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเด็กแรงโกงเหรอแรงเหรอเดินไปดิเออ ไอพวกนี้ถ้าจะเล่นเด็กแรงเนี่ยมันไม่ไหวหรอกถ้าจะมา1-1กับพี่อะน้องเออ1v1ไม่ไหวมึงต้องมีทีมให้แบบมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็ยิงฟรีอย่างนี้มันไม่ได้ครับน้องหรือว่าจะไปหารอยยิงเขาแต่โทษที reflex พี่มันไวแต่ก็เกือบตายมันนะครับทุกคนนะได้เวลาแล้วครับทุกคนเคลื่อนย้ายเมืองกันดีกว่าเมืองนั้นน่าจะหมดละโอ้ยแล้วข้างหน้ามาเจอเลยว่าได้เล่นเลยแบบนี้ได้เล่นแน่นอน ได้เล่นเล่นได้อ้าวอยู่ไหนเอ้า ไม่เห็นแล้ววะเฮ้ย ไม่เห็นจริงผมวิ่งไปอย่างนี้ก็ไม่ตายนะเพราะมันไม่อยู่แล้วเออ 100%ไม่อยู่ครับทุกคน แต่เมื่อกี้มันมี mark ไม่ใช่ mark ดิมีจุดแดงๆที่แผนที่โอเคเก็บ EP มาก่อน อยู่ไหนไม่เห็นมีเลย ได้มี ice wall ครับทุกคนข้างหน้าไม่ล็อกครับ scope ไปละไม่เจอนะฮะ อ้าวเฮ้ยทำไมเหรียญมันเยอะจังวะ ได้เหรียญโคตรเยอะกองเหรียญมันเนี่ยเออรวยจัดอ่ะเออรวยจริง เบิกเป็นเงินจริงได้ปะเนี่ยเออ เฮ้ย คนอยู่ไหนไม่เห็นมีนะครับทุกคนนะผมอยู่ในโดรนนะตอนนี้ทุกคนดูดิผมอยู่ในโดรนนะแต่มันไม่มีคนเออ เดี๋ยวผมจะไปที่ตรงตู้นะครับทุกคนผมคิดว่าถ้าจะชุบกันถ้าผมคาดเดาไม่ผิดมันน่าจะมีตัวชุบกันอยู่ตรงตู้ 100% นะครับทุกคนนะถ้าเดาไม่ผิดนะถ้าเดาผิดก็อย่าว่ากันเลย มาเรามาดูกันมาลุ้นกันดีกว่าอ่ะอ้าว ไม่มี <laughs> อะไรวะไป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 พอพอพอมามามา เราไปเรื่องของเราดีกว่าโอเคเอากล่องเสบียงมาครับทุกคนเนี่ย ยาใหญ่เหรอ มีหรือเปล่ามีอยู่ไม่เอาดีกว่าเอาประมาณนี้แหละพอละผมต้องการเกาะสี่เป็นอย่างมากคือ airdrop วันนี้ มันไม่มี airdrop นะเอ้ย <laughs> มันไม่มีเกาะสี่มีคนโดไปแล้วเอาโดรนมาละกันเปิดไปครับทุกคนมา จังหวะนี้ผมต้องการบวกอย่างมากตอนนี้คือแบบ มันอยากบวกแล้วคนเหลือน้อยละจังหวะนี้จะได้ kill ถึง10ไหมเนี่ย ได้ไม่ถึงไม่รู้อ่ะที่รู้ต้องที่1เพราะว่าเราจะมาเอาชนะเด็กแรงนะครับทุกคน มาครับผมนั่นมีตัวละใน map ในแผนที่ครับทุกคนเดี๋ยวเข้าโดนมาละ โอเคอยู่ข้างหน้าผมนะเอ้ยเดี๋ยวนะ2ตัวเหรอไม่2ตัวไม่หวั่นมาดิ มาดิโผล่มาดิน้องชาย2ตัวอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ละเดี๋ยวนะ โอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ละไปแล้วครับผลกูไม่อยู่แล้วอะไรวะเนี่ย4ตัวเมื่อกี้ยืนเป็นแบดบอยเลยเชี่ยเอ้ยใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้ววะไม่ไหวจริงนะแบบเนี้ยโอ้ย เด็กแรงปะเนี่ยยิงแรงจังเลย ข้างหน้าผมก็ทุกคนเห็นป่ะมันวิ่งมาโดดเดี่ยวๆอยู่ตรงนั้นอ่ะ ตั้งวอลไปละไปอย่ามาสนใจกันเลยครับผมมาอยู่แล้วหนึ่งตี้นะเว้ยใครจะไปไหวนะเนี่ย มุมก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ดีไปก่อนละจ้าอย่าตามมาเด้อโอ้โหเหลือ15คนนะครับทุกคน แต่ว่าวงมันเหลือใหญ่จังวะ ไม่รู้เหมือนกันอะช่วงนี้มันเพิ่งรีแรงหรือเปล่าอาจจะเจอคนตึงเยอะหรือว่าเจอคนไม่ตึง โอเค มาอยู่ไหนมายิงฟรีกันดีกว่า ตอนนี้ผมยิงฟรีได้นะอยู่ไหนวะ เดี๋ยวอะไรเนี่ยอ๋อระเบิดแฟลชมาดิ มาดิครับมาดิมาดิน้องชายอยู่ไหนไม่อุ้ย มันมาแล้วเฮ้ยมันมาไวจังวะ ชิบหายละติดโมโคได้ไปก่อนละ ไปก่อนละทำท่ามาวิ่งหนีครับทุกคนหลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อ ผมมาทางนี้นะมันมีตัววิ่งมานะครับทุกคนหนึ่งตัว นี่ไงมาละ โอ้ยไม่โดนหัวถ้าโดนหัวนะร่วงมาละ มาร์คส้มมาร์คส้มแล้วไง อ้อมเหรอเพื่อนผมก็อ้อมดิครับอ้อมมาอ้อมกลับไม่โกงมาดิ เฮ้ยคนละตัวกันนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยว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 คนละตัว หิวก่อนหิวก่อน มาเต็มละ นี่ไงเรียบร้อยไปดิ ไม่หวั่นอยู่แล้วครับน้องชาย ถ้าเลือดเต็มพี่ไม่หวั่น นี่ไงหัวแตกไปดิพี่ไม่หวั่นอยู่แล้วครับถึงจะต่ำกว่าก็เถอะมาดิ เรียบร้อย ไม่มีตัวอุ้ยมีตัวเอ้ยเดี๋ยวไอ้วอ บนเขาทุกคนมีตัวบุกกันอยู่เนาะข้างหน้าผมตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเหรียญเยอะจังวะ 3,000 แล้วเนี่ย ไม่มีเพื่อนในช่วยเฉยๆนะ โอเคมา ผมมีกระสุนปืนไกลทุกคนรอยิงฟรีได้เลย ผมอยากยิงไอ้ตัวนี้ว่ะมันยิงกันอ่ะน่าจะเป็นพวกเด็กแรงนะ ไม่รู้อ่ะผมเดาไปมั่วนะครับทุกคน อยู่ไหนวะ อยู่ข้างหน้าครับทุกคนหลังไอ้วอแน่เลย โผล่มาดิ โผล่มานี่ไง โอ้โหไม่โดนหัวสักเม็ดเลยถ้าโดนหัวมันร่วงแน่นอน 100% แต่นี่ไม่โดนนะครับทุกคน อะไรวะเข้าวงดีกว่าทุกคนวงไกลละ ไอ้ตัวนี้มีของอะไรบ้างวะ เอาวางกันแล้วไว้ก่อนอุ้ยนี่ไงกอซีมาสวยๆกว่าจะเจอโอเคพันยาไปก่อนนะครับทุกคน มาดักยิงไอ้ตัวนี้ดีกว่าเผื่อมันวิ่งลงมาครับทุกคน ไหนไม่เห็นมีเลย อะไรวะ ข้างหน้ามีหรือเปล่าข้างหน้าไม่รู้อ่ะแต่ว่าผมอยากยิงไอ้ตัวนี้อ่ะอุ้ยมีตัวมา มีตัวมา อ้าวอ้าวกันระเบิดอ้าวโดนไปดิ นี่ไง อุ้ยอุ้ย ชิบหายชิบหายนี่ไงสวยครับผมจังวันนี้ผมสวยจัดสกายเลอร์เรียบร้อยหมดตี้ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวรถอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่หมดครับทุกคน เฮ้ยไม่ตายวะ เรียบร้อยครับผมสองตัวนี้จะมาเก็บผมเก็บไปแทนดิ โอเคจังหวะนี้10 kill แล้วครับทุกคนถึงเป้าหมาย แต่เหลืออีกอย่างเดียวคือที่หนึ่งที่หนึ่งต้องมาเกมนี้ต้องที่หนึ่งละแต่ว่าจะไม่ได้ที่หนึ่งก็เพราะวงหรือเปล่าเนี่ย เข้าวงกันดีกว่าครับทุกคนหวังว่าจะเข้าวงได้นะแล้วมีตัวมาชุบวงเฉยเลยดูดิข้างหน้าผม มันกล้าชุบได้ไงวะเนี่ย แต่ว่าก็ช่างมันเถอะครับทุกคนผมต้องเข้าวงแล้ววงโคตรแรงเลยจะวงสุดท้ายแล้วเนี่ย วงแรงจริง ไม่ไหวนะเนี่ยเข้าวงไปเลยครับทุกคน เข้ามา โอเคเขาได้ครับทุกคนสวยเลย มาพร้อมยิงอุ้ยเดี๋ยว อุ้ยเด็กแรงปะเนี่ย เฮ้ยยิงแรงจังวะ เฮ้ยมันกดดันผมเกินเฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เกาะกูเดี๋ยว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 ขอพันยาขอรีก่อนใจเย็นๆดิ ทำไมมันชอบเจาะจังวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยใครไหวไปก่อนเลยผมไม่ไหวแล้วเนี่ย ไม่ไหวครับทุกคนไอวอลไม่มีละไม่มีจะรอดละ เรียบร้อยครับผมยังไงก็ตาย โอ้โหถ้าจะโดนขนาดนี้นะทั้งในวงทั้งนอกวงทั้งข้างวงอะไรก็ไม่รู้แม่งเยอะเกินไปไหม โอ้โหเอาชนะเด็กแรงไม่ได้วะทุกคนแต่เอาชนะใจผมได้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่าแม่งดีจริงว่ะ skill นี้ดีนะครับทุกคนดูผมรับมือได้ทั้งสองตัวเนี่ยตอนนั้นมารวมผมนะครับทุกคนนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ skill นี้ก็เล่นได้เล่นดีแนะนำให้เล่นไปเลย1-4ก็ยังไหวครับทุกคนแต่ถ้าเจอเด็กหลายๆคนเมื่อกี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะบอกเลยว่าโคตรยาก